เพราะว่าตลาดแห่งนี้ก็เหมือนยก
บอกเพิ่นมาซื้อร้านนี้เด้อ
จากตลาดลาวมาเลย <laughs> ทางเข้าตลาดลาวพี่น้อง
3 ขีดบกหวดพ่อแม่จ้าบอกว่า
มักว่า ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮา
คล้ายๆกันแล้วแต่ว่า
มักว่าบ่แม่นมักหวดได้เนาะ
อันนั้น200จะ3 ขีดก็
ตอนนี้ใจสุกก็ซื้อเห็ด มักว่าเด้อพี่น้องบ่แม่นมักหวดได้
บอกเพิ่นยางนะพี่ได้อพอเด้อ
มักว่ามาทั้งพี่พี่น้อง อาหารบ้านเฮา บรรยากาศช่วงเช้าๆยายสุเจ้าสิไปไส
ตลาด
ไปตลาด ตอนนี้เจ้าอยู่ไสนี่
อยู่กรุงเทพ
โอ้ยายสุอยู่กรุงเทพมันแม่นบ่เนาะ คือกันกับบ้านเฮาแท้ หัวตะไคร้ ต้นหุ่งกำลังปลูกก็มีพี่น้องหัวตะไคร้หัวชิงไคร้ ป๊าดแต่คือบ้านเฮาอีหลี บรรยากาศเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ย ไปตลาดไปหาเอาอึ่งมาต้มบ่ยายสุ บรรยากาศก็คือกับบ้านเฮาพี่น้องช่วงเช้าๆแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องตอนนี้อยู่กรุงเทพมหานคร กับยายสุสองคนคือเก่า ตอนนี้จะไปตลาด เอ้าพี่น้อง ตัดภาพไปที่ตลาดกันเลย ขนาดตลาดก็ยังคือกับบ้านเฮาเลยพี่น้อง ตอนนี้เดินมาถึงตลาดแล้วพี่น้อง
อันนี้คือ กอตาคน
<laughs> คนเดินพอดีถือกับตาเต้ อันนี้มาถึงตลาดแล้วพี่น้อง ตลาดก็คือบ้านเฮา
พ่อข้าเอาถุงมาแม่เร็วๆ
อึ่ง
เอาฟังให้ข่อยลูกพ่อจักหวานเอาถุงแม่ถุง มาเลยเจ็บ
อึ่ง
ขายไงอะ
ฝนตกเมื่อคืนในอึ่งออก
โลอะไร
เอาซ้ำนั่นน่ะกินเงิน
โลเท่าไหร่พ่อค้า
600 บาทจ้าไปหาหมองล่างมานะ600 บาทพ่อค่ะพ่อลูกค้าเท่าไหร่ 600 จ้า600จ้าซื้อเลยจ้าซื้อเลยจ้าซื้อเลยจ้า
ลูกค้าเต้ คือกันกับบ้านเฮาเฮอเลยพี่น้องตลาดกัน
เออโลนะฮะ
ไปทางไหนยายสุ ไป สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มนต์ บ้านนาพาเลาะคือเก่าพี่น้องตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะตลาด ตลาดก็เหมือนกับตลาดบ้านเฮาเลยนะ เฮ็ดเพาะหยังนี่ยายชุ เฮ็ดเพาะหนัง ดอกกระเจียว เหมือนยกตลาดมาจากสปป.ลาวเลยพี่น้อง อันนี้ก็เขาเรียกตลาด ลาวบางบอนพี่น้อง ของกินของขาย เหมือนกับบ้านเฮาเลยพี่น้อง นี่ก็ผลไม้ กระปู กบ
แม่นเอาไปอ่านแล้วมั้งในบางนั้นมันเฮ็ดไม่เฮ็ด
ช่วงเช้าๆที่ตลาด หมากไม้ตามฤดูกาล เป็นหมากหว้า เป็นหมากแงวพี่น้อง
ไปเฮ็ดซีนไปเลยเด้
บรรยากาศที่ตลาด ลาวบางบอน เหมือนกับตลาดบ้านเฮาเลยพี่น้อง
ยังไงก็ได้ใช่ไหมเนี่ย
ปลา หอยอึ่ง เพิ่นกำลังขายปลา มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์
สำหรับข่อย
หนัง
น้องงัวนี่ ฮะ ฮะ น้องออก1 โล 1 โลจักบาท
หนังงัว แมงกะดา น่องงัว
แพง
ไหนเตียวนะไหนเพอนะ ไป
ตะกี้คือ28นึง ขึ้นเร็วแท้
ดอกกระเจียว ดอกกระเจียว ไปเทา
มาผู้เดียวว่าไงนะ
ผมบอก สองโอ้ยายมันเดินไปพุ่นแหละ
มาเดินได้แท้
<laughs> เพิ่นกายเดี๋ยวเพิ่นมาอีก อันนี้เป็นไก่ เป็ดไก่พี่น้อง ตลาดลาว
นี่เส้น อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ บ้านแค่นี้ครับ ถุงละ 25
บ่มีมันหมด
หมดเลย เอา
เหลือแค่นี้ครับ
เส้นก๋วยเตี๋ยวมีไหม
หมดแล้วครับ มันไล่มานิดเดียวอาทิตย์นี้ อาทิตย์หน้าเขาเสร็จเลือกตั้งแล้วเขาจะได้มาเยอะ
อ๋อมาบ่ทันเลย
อาทิตย์หน้ามาดูใหม่ครับ
ครับ ว่าจะมาซื้อเผอ ว่าจะมาซื้อเผอบ่ทันเลย จะชูจะเอาหยังซะ นี่เป็นนกเป็ด กระปู จะมาซื้อเผอบ่ทันครับพี่น้อง เผอวัดก่อน เผอจากสปป.ลาว หมดแล้วเนาะเผอเนาะเผอแห้งเลยเนาะ
เออ
มันเป็นเผอแห้งสำเร็จรูป คือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่น้องหมดละ ไปเลาะครับผม เลาะทั้ง ตอนนี้ก็เลาะออกมาจากตลาดลาวเลยพี่น้อง ก่อนจะออกถนน นี่เป็นหมากหว้า ปลา หน่อไม้ต้ม เห็ดเนาะ สีดา ม่วง หมากหว้า จิหล่อ ไก่ หมากม่วงพี่น้อง ยายสุเดินไปฮอดไสแล้วเนาะ แงว หมากแงว ปีพี่น้อง
มาไหนค่ะ อันไหน เอาหมกมันละ20 บาท 20 บาทค่ะ
ม่วง
แม่นนี่ละโปะน้ำเจ้าน่ะเด้อ นั่นล่ะจ้ะ จำได้คือน้องม่วงอันนี้ จังแซ่บหอม
เอาบ่ เจ้าได้ยังน่ะ
เอายังเอา
ยังบ่ได้ยังบ่ เบิ่งติ ก็มีแต่อาหารบ้านเฮาก็ซื้อเอาตินี่
20 บาท 20 จ้ะ
เครือข้าวห่อ
ของเจ้านั่นน่ะนะ
เพิ่นมาซื้อเครือข้าวห่อ เครือข้าวห่อนี่เป็นยาได้เนาะ
ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
เข้าไปอีกบ่ ไปซั่น ครับ ซื้อหยัง เห็ดบ่ ซื้อติ สวยมาสิบ่มีเด้ ยายสุกก็สิซื้อเห็ด นี่นี่ลูกต่อ ต่อ เห็ด ไข่มดแดง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง แต่สู้กับมาซื้อเห็ด เพราะว่าตลาดแห่งนี้ก็เหมือนยก
บอกเพิ่นมาซื้อร้านนี้เด้อ
จากตลาดลาวมาเลย <laughs> ทางเข้าตลาดลาวพี่น้อง
3 ขีด บักหวดบ่แม่นจ้า บักหว้า
หมากหว้า หมากหว้า ผลไม้ตามฤดูกาลบ้านเฮา
คล้ายๆ กันแล้ว
หมากหว้า บ่แม่นหมากหวดเด้เนาะ
อันนั้น 200 จ้ะ 3 ขีดก็
ตอนนี้ยายสุก็ซื้อเห็ด หมากหว้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นหมากหวดเด้
บอกเพิ่นย่างมาพี้เด้อพ่อเด้อ
หมากหว้า มาทางพี้พี่น้อง อาหารบ้านเฮา
ข้างเซเว่นนะ
ทางเข้าตลาดลาว เข้าฝั่งถนน ตลาดลาวอีสานนั่นแหละพี่น้อง <laughs> ผมเคยอยู่นี่แหละ ผมเคยเอิ้นแต่ตลาดลาวอีสาน
บ่ ผมก็บ่หลายปานใดดอก
เพราะว่าคือตลาดบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็หลงฮ้องตลาดลาว <laughs> ทางเข้าก็ถนนบางขุนเทียนนี่แหละพี่น้อง เอาพี่น้อง มาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไว้ก่อน ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ถ้าอยากสนับสนุนทางช่องมนต์ บ้านนาพาเลาะก็กดไลค์ กดแชร์ และชมคลิปให้พี่น้อง บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เอา ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีไปแล้วพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย